คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ เกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันว่าช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันไม่ 100%นะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีท้ายคลิปนะครับ วันนี้เพื่อนๆผมกลับมาอยู่ในเกมสาวถ้ำเหมือนเดิม เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะ อู้ บวกไปประมาณ 3,000 นิดๆได้มั้ง คือถ้ามันบวกมาเมื่อไหร่นะ บอกเลยขยี้ จะขยี้ให้เละเลย อ่ะ เปิด เทอร์โบนำร่องไปก่อน ไป ข้างในดีกว่า อุ้ยหูยหูยหูยคูณยังน้อยคูณยังน้อยอุ้ยอุ้ย อู้หูมาแล้ว1,000ไม่พัน แค่ จับแต่หัววันไปเลยนะครับ บอกแล้วถ้ามันได้ต้องมาขยี้ อ่ะไปเรื่อยๆ เก็บคูณเรื่อยๆ scatter 3แล้ววะ แห้ง กระปิดกระปอยก็เอาหมดอุ้ยเนี่ยแจมโอ้โห อุ้ย อุ้ยคือเห็นนะเว้ยเห็นแวบๆแบบว่าแบบเจแม่งเต็มอ่ะแต่ลืมดูคูณว่าคูณมันเยอะแล้วไงแต่ก่อนมันจะไม่ค่อยหวือหวากับเจใช่ไหม ที่เจมา 3,000อ่ะ โคตรเข้ม โอ้โห ท่วม โอเคครับเพื่อนๆผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดไว้นะครับจะได้ไม่พลาดช่วงเวลาโบนัสไทม์จากผมด้วยนะ เพื่อนๆส่วนเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ ผมจะบอกแบบนี้คือในกลุ่มเราเนี่ยเราอยู่กันเยอะ แล้วก็ โอ้ <coughs> ยเสียงหลงเลย <laughs> แล้วก็ คือเราจะคอยบอกช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ ก็จะบอกช่วงเวลาและ เกมแนะนำนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ สมมุติว่าเขาไปเล่น เกมอื่นมาหรือแตกหรืออะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมา บอกเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะแล้วก็ถ้าใครไปเจอเกมไหนแข็งหรืออะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาพูดคุยกันอยู่ในกลุ่มนะครับ เราก็จะอยู่กันแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเป็นครอบครัวกันนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เราจะแบบ เราพูดคุยเล่นกันได้ก่อนนะคือแบบว่าประมาณว่าแล้วก็ช่วงเวลาของโบนัสไทม์นะครับ ไม่ใช่วันเดียวรอบเดียวแล้วจบแล้วหายนะ เราจะลงให้หลายเวลานะครับ ถ้าสนใจก็อย่างที่บอกไปตะกี้นะครับ ย้ำอีกรอบนึงก็ได้นะครับ คลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ส่วนวันนี้ผมพอแค่นี้โอ้โหแม่งบวกท่วมๆไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะลองมาเช็คอีกรอบนึงดูดีว่ามันจะได้หรือเปล่านะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย